สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับผมทักทายสวัสดี ทักทายเป็นกันเองแบบบ่เกรงใจผู้ใด สไตล์พ่อใหญ่ว่าครับผม เมื่อนี้ก็พากันมาเฮ็ดหยังเกาะ ฮะ
ห่วยมาตัดพันธุ์มัน
มาตัดพันธุ์มันครับ อ่าได้รับภารกิจได้รับคำสั่งว่าให้มาตัดพันธุ์มันว่าซั่นเถาะนะครับ ส่วนเรื่องไร่เรื่องนาก็บัญชาการเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ค่ารถถอกรถไถก็ เซ็นเขาเจ้าไว้เรียบร้อย พี่น้องก็คือยังเห็นลงในคลิปนั่นล่ะนะครับ คือข่อยนี่เป็นนักเซ็นตัวยงตะข่อยเห็นอยู่เด้คอมเมนต์เข้ามากะแฟนตัวยงก็หลายครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่มีแฟนตัวยงเข้ามามีรูปเพชรพุ่นเด้ ดีใจเด้นะครับ ที่เห็นผู้ใดเป็นแฟนตัวยง ขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วก็ ผู้ที่บ่ทันได้เป็นแฟนตัวยงก็ฮักแพงคือเขาเด้อครับ สุผู้สุคนทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์มีความหมายกับเฮาเลยเนาะแม่นบ่
อืม
เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจในการทำงานเนาะ เออคลิปอันคลิปอิหยังก็เป็นตาเงิดนั่นก็สิแตกล้านแล้วเด้พี่น้องนะครับ เออสิแตกล้านแล้วครับ เบิ่งมื้อวานนี่เบิ่งมื้อเช้านี่ตอนสิออกมา เก้าแสน เอ่อเก้าหมื่นจักพันก็สี่พันเนาะ เหลืออยู่ห้าพันกว่าก็สิล้านครับ ขอบคุญขอบคุณหลายๆครับ เอ่อสำหรับเอ่อการชื่นชอบผลงานของเฮาเนาะครับ ตอนนี้ก็พากันมาไร่มานาเนี่ยมันฮอดยามเวียกยามงานแล้วเนาะแม่นบ่
แม่น
บางเพ็ญนี่เจ้าไปเก็บเห็ดขมได้หลายปานใดก็
ห่วย ต้มแล้วก็สิได้ก้อยหนึ่งนี่ล่ะ
ได้ก้อยหนึ่ง พากันมาตั้งแต่อั่นตัดไอ้หญ้าเลาะคันแท่ เอ่อข้อยก็ค่ามามัดเป <laughs> เตรียม เตรียมจะนอนเว้นกับเตรียมเอ่อตัดคลิปตัดหยังเราก็เลยถือ ไม้แส้ไปหาเขี่ยเห็ดก็ได้มาแกงมาอ๋อครับอ่าได้ลาบได้ก้อยนั่นเถาะ นะครับ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆเนาะ แต่เห็ดเผาะบ่ทันได้กินอยู่เดะ เจ้าได้กินไปเห็ดเผาะเพิ่น
ได้กินแล้ว
เอ้า เจ้าได้กินมาแต่ไสข่อยคือบ่ทันได้กินอยู่
หอย ก็ไปกินอยู่วัดแล้วเนาะ
โอ้คือสิแซ่บเนาะ เอ้า เจ้าไปกินอยู่วัด
อืม
เอ้ย
หม้องมันหลายเนาะ อยู่วัดนั่นตั่ว เจ้าบ่ไปวัดนำข้อยนะ
อยู่วัด อยู่วัดหม้องมันหลายพี่น้องข่อยบ่ได้ไปวัด ข่อยเลยบ่ได้กินเห็ดเผาะ โอ้ยกล้องก็จะมันติงข่อยหัวบ่ได้ก็สั่นบ่นั่นโอ้ บ่ได้แท้ไปวัดได้กินเห็ดเผาะติ เจ้าคือบ่ห่อมาแหน่เพิ่น ฮะ คือบ่ห่อมาสู่กินน่ะ
ห่วยมันหลายคนเนาะก็สิห่อมาได้ติ
โอ้ เสียดายเนาะ
น่าอายตั่ว
เนาะน่าสิห่อมาเว้ย ฝากถึงนะครับ พี่น้องผู้เอาเห็ดเผาะไปจังหันนั่นครับ อย่าเอาไปน้อยหลายเอาไปหลายๆแหน่ซุมแม่ออกนั่นห่อมาฝากผัวบ่ได้ แม่นบ่ มันอยากอายดิถ้ามันหลายก็สิได้ห่ออยู่เนาะ ถ้าผู้ใดได้เห็ดผงเห็ดผอเด้อประกาศนะครับจากเพจพ่อใหญ่ว่าเด้อครับ เวลาเอาเห็ดผอแกงเห็ดผอไปจังหันจังเพี้ยนต้มเอื้องไปจังสั่น ต้มไปหลายๆเด้อครับเพราะว่าซุ่มไม่ออกค่ำซุ่มไม่ออกห่อมาฝากพ่อบ้านบ่ได้ครับ นะครับเอา มื้อนี้ก็ทักทายสวัสดีกันครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่าคือเดิมเนาะนะครับจังได๋ก็ฝากติดตามผลงานของหมู่เฮาสองคนเด้อ นะครับ แล้วก็ลูกชายผู้นึงเดี๋ยวนี้ เล่าเฝ้าผู้เฒ่าตัว อยู่เฮือนหมู่ข่อยมีคนป่วยติดเตียงนะครับก็ต้อง แบ่งหน้าที่กันดูแลนำไหลมาเฮ็ดเวียกเจ้าของนำ อ่ามีเวลาก็ มีเวลาก็ ถ่ายคอนเทนต์ว่างจากถ่ายคอนเทนต์ก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอ่าก็เฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซ่านเฮ็ดนำผู้เฒ่าผู้โถครับเป็นตาลิตวนคือหยังไอ้ตัว ฝากลิตวนฝากความเอ็นดูนะครับบ่ให้มันเป็นตาอยากหัวก็เป็นตาอยากหัวเด้อพี่น้องนะครับที่จริงแล้วมันบ่เป็นตาอยากหัวดอกเป็นตาลิตวนลิตวนมันเป็นตาเศร้า หมู่เจ้าลิตวนข่อยบ่ ข่อยบ่เชื่อดอกว่าหมู่เจ้าลิตวนข่อยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หมู่เจ้ากำลังหัวแม่นบ่ ข่อยเว้าให้ลิตวนบ่ได้หมู่เจ้าก็หัวแม่นบ่ เอ้า ก็สร้างเพิ่นเถอะเนาะเพิ่นเนาะ ว่าแต่เพิ่นเอ็นดูว่าแต่เพิ่นฮักครับ แต่สุดท้ายเพิ่นก็เบิ่งคลิปเฮากดไลค์กดแชร์ให้เฮาคือเก่า นะครับขอบคุญขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย